สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ทุกคนนะครับ วันนี้ครับกลับมาเจอกับเวครับในวิชาสุขศึกษาและพละศึกษานั่นเอง ซึ่งวันนี้เราจะอยู่ในพละศึกษานะครับ เราอยู่ในกีฬาฟุตซอลกันซึ่งเราเนี่ยเรียนเกี่ยวกับกีฬาฟุตซอลเกือบหมดแล้ว ไม่ว่าจะเป็นทักษะการยิงการแปรการเลี้ยงนะครับ เหลือแต่การเล่นทีมที่โรงเรียนที่เรายังไม่ได้ทำแบบจริงจังกัน แล้วก็รวมถึงการทำเป็นผู้ตัดสินนั่นเองนะครับ ซึ่งวันนี้ครับเวกจะมาอธิบายเกี่ยวกับการเล่นรวมถึงกฎกติกาคร่าวๆนะครับ ในการเล่นกีฬาฟุตซอลท่านนักเรียนพร้อมแล้วไปชมคลิปนี้เลยครับ ไปเลยครับผมไป
เราคือฟุตซอล ฟุตซอล กติกาจะคล้ายกับฟุตบอลสนามใหญ่ แต่ผู้เล่นน้อยกว่า คือมีผู้เล่นแค่ 5 คน ตามขนาดสนามที่เล็กกว่า ลูกฟุตซอลจะมีขนาดเล็กกว่า แต่น้ำหนักมากกว่าลูกฟุตบอล จะสามารถควบคุมการเล่นบนพื้นได้ดีกว่า การแข่งขันฟุตซอลแบ่งเป็น 2 ครึ่ง ครึ่งละ 20 นาที พัก 15 นาที โดยเวลาจะนับถอยหลังและหยุดทุกครั้งเมื่อบอลออกนอกสนามหรือเกิดการฟาวล์ และที่พิเศษในฟุตซอลทั้งสองทีมมีสิทธิ์ขอเวลานอกครึ่งละหนึ่งครั้ง ครั้งละ1 นาทีด้วยนะ เมื่อลูกออกนอกสนาม ฟุตซอลจะไม่ใช่การทุ่มบอลด้วยมือเพื่อส่งบอลเข้าสู่การเล่นเหมือนฟุตบอล แต่จะตั้งเตะจากจุดที่บอลออกด้วยเท้า ตามศัพท์เทคนิคว่า kick in การเปลี่ยนตัวของฟุตซอลสามารถเปลี่ยนตัวได้ไม่จำกัดจำนวนครั้ง แต่ต้องให้ผู้เล่นที่อยู่ในสนามออกมาก่อนนะครับ ในฟุตซอลจะมีกฎ 4 วินาที หมายถึงผู้เล่นต้องเล่นบอลภายใน 4 วินาที ไม่ว่าจะเป็นการเตะมุม การ kick in การเตะฟรีคิก และผู้รักษาประตูห้ามถือลูกนานกว่า 4 วินาที หากใช้เวลาเกิน 4 วินาที จะถือว่าเป็นการฟาวล์และเสียสิทธิ์การครองบอลให้ฝ่ายตรงข้ามทันที การฟาวล์ในฟุตซอลจะมีการนับรวม ซึ่งทีมใดทำฟาวล์โดยตรง ไม่ว่าจะเป็น ฉุด ดึง ผลัก ดัน และเล่นลูกด้วยมือ รวมกัน 5 ครั้ง การฟาวล์ครั้งต่อๆไปจะเสียจุดโทษจุดที่ 2 ทันที และหากมีผู้เล่นโดนใบแดง ถูกไล่ออกจากการแข่งขัน ทีมจะต้องเล่นแค่ 4 คน เป็นเวลา 2 นาที จึงจะเติมผู้เล่นลงมาให้ครบ 5 คนได้อีกครั้ง แต่ถ้าเสียประตูให้ฝ่ายตรงข้าม สามารถส่งผู้เล่นคนที่ 5 ลงมาได้ทันที โดยไม่ต้องรอให้ครบ 2 นาที ฟุตซอลเป็นเกมที่มีความเร็วมาก ในหลาย ๆ ครั้ง ประตูสำคัญเกิดขึ้นในช่วงท้ายเกม แม้จะเหลือเวลาอีกเพียงไม่กี่วินาทีก็ตาม ซึ่งสิ่งที่ทำให้เกมสนุกเร้าใจ คือระบบ Power Play ผู้รักษาประตูสามารถขึ้นไปเป็นผู้เล่นได้ หรือเปลี่ยนผู้รักษาประตูออก และนำผู้เล่นตำแหน่งอื่นขึ้นมาเสริมแทน แต่ก็เสี่ยงเสียประตูในจังหวะสวนกลับ เพราะไม่มีผู้รักษาประตูเช่นกัน เป็นอย่างไรกันบ้างครับ กีฬาฟุตซอลไม่ยากใช่ไหมครับ เพราะที่จริงแล้ว ฟุตซอลใกล้ตัวพวกเรามาก ทั้งสนามที่ใช้พื้นที่น้อยและหาง่าย ไม่ว่าจะเป็นลานอเนกประสงค์ในโรงเรียน หรือใต้ทางด่วน ด้วยความนิยมนี้เอง จึงทำให้เกิดการแข่งขันฟุตซอลเกิดขึ้น ทั้งในระดับภูมิภาค ไปจนถึงลีกฟุตซอลสูงสุดของประเทศ อย่างฟุตซอลไทยแลนด์ลีก ซึ่งทั้งหลายทั้งปวง ได้ทำให้ทีมฟุตซอลของไทยเรานั้น ประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากในเวทีโลก โดยไทยถูกจัดให้อยู่ในอันดับที่ 16 ของโลก และเป็นอันดับ 3 ของทวีปเอเชียเลยทีเดียว
เป็นไงบ้างครับสำหรับคลิปกีฬาฟุตซอลนะครับรวมถึงรายละเอียดการเล่นเล็กๆน้อยๆใช่ไหมที่เขาบอกกฎกติกาทั้งการนับ4วิการเล่นจากประตูการเล่นลูกข้างต่างๆนานานะครับเวกยกตัวอย่างให้ดูแล้วซึ่งเป็นคลิปที่น่าสนใจมากเลยใช่ไหมนักเรียนก็ลองเอาไปฝึกปฏิบัติดูเวลาเล่นทีมหรือเล่นอะไรอย่างเงี้ยครับลองเอาฝึกทำตามดูจะได้เล่นถูก ต้องตามกฎกติกานั่นเองนะครับและคุยหวังว่าอาทิตย์หน้าเนี่ยเราคงจะได้กลับมาเจอที่โรงเรียนเนาะนะครับสำหรับวันนี้เอาคลิปนี้ไปดูก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวข้างหน้ากลับมาเจอกันครับสำหรับวันนี้ก็ต้องกล่าวว่า สวัสดีครับผมบ๊ายบายครับ